สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพามาแกะกล่องรีวิวนะครับเครื่องมือเล็กๆเครื่องนี้นะครับเครื่องมือทางการแพทย์ Pulse Oximeter นะครับหรือว่าเครื่องมือวัดปริมาณออกซิเจนที่ปลายนิ้วนะครับหลายๆท่านที่เคย admit โรงพยาบาลนะครับอาจจะคุ้นเคยนะครับตอนนี้เครื่องนี้มันราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็ ประกอบกับช่วงนี้นะครับมีเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้น การมีอุปกรณ์นะครับเครื่องมือวัดไว้ที่บ้านนะครับก็จะช่วยให้เราสามารถสังเกตอาการแล้วก็ประเมินอาการตัวเองเบื้องต้นได้นะครับโดยเจ้าเครื่องนี้มันจะบอกอยู่สองค่านะครับค่าแรกก็คือปริมาณออกซิเจนในเลือดนะครับฝั่งนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือชีพจรนะครับโดยเขาจะวัดออกซิเจนในเลือดผ่านชีพจรที่ผ่านเครื่องนี้นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์วัดนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะครับ โอเคแกะออกมานะครับเจ้าเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีสายคล้องมาให้แล้วก็มีคู่มือนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับว่าเครื่องมันมีอะไรบ้างนะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับข้างหลังนะครับเขาก็จะมี ที่ใส่แบตเตอรี่นะครับเป็นขนาด สาม เอ สองก้อนนะครับโอเคด้านหลังก็จะเป็นใส่แบตเตอรี่ สาม เอ สองก้อนนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นมีปุ่ม power นะครับมีปุ่ม power ปุ่มเดียวเลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นที่หนีบนะครับกดลงนะครับแล้วข้างในนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ เขาก็จะมีเลเซอร์นะครับแสงสีแดงๆนะครับฝั่งนี้ยิงแสงผ่าน นิ้วมือเรานะครับแล้วก็จะมีตัวรับเซ็นเซอร์อยู่ข้างหลังนะครับคอยวิเคราะห์ว่าปริมาณออกซิเจนเราเท่าไหร่นะครับโดยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับช่องนี้นะฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับอยู่ข้างในนะครับก็คือ ฝั่งนี้ส่งฝั่งนี้รับนะครับเขาก็จะยิงแสงผ่านหลอดเลือดหรือผ่านชีพจรเราตรงนี้นะครับผ่านเล็บมือ แล้วก็มาแสดงค่าด้านบนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมา test กันเลยนะครับวิธีใช้ง่ายมากครับมีปุ่ม power ปุ่มเดียวเราก็กดลงไปนะครับอ่าเครื่องก็จะอ่าเปิดสตาร์ทขึ้นมาเขาก็จะอ่านค่านะครับตามชีพจรเรานะครับขึ้นลงนี่ก็คือชีพจรเรา โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเครื่องจะบอกผลนะครับที่วัดได้ อ่าตอนนี้ผมวัดได้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชีพจรอยู่ที่เจ็ดสิบสามนะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม ตรงค่าแรกนะครับโดยคนปกตินะครับโดยสถานะปกติทั่วไป ออกซิเจนในเลือดจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนที่สอง ชีพจรนะครับของคนทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ถามว่าถ้าออกซิเจนในเลือดเราต่ำกว่านี้ก็ให้เรารีบไปพบแพทย์นะครับหรือปรึกษาแพทย์นะครับเพราะว่า อาจจะเกิดจากอาการหายใจลำบากเหนื่อยหอบอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะมีผลทำให้ปริมาณออกซิเจนในเลือดเราไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดค่าเทียบกับนาฬิกาแล้วกันนะครับว่ามันมันได้ค่าที่ ใกล้เคียงกันไหมนะครับเดี๋ยวผมเปิดไปที่ heart rate นะครับ อ่ะตรงนี้เจ็ดสิบเอ็ดแล้วครับ คือน่าจะด้วยช่วงเวลานะครับ อาจจะไม่ตรงกันเนาะในหนึ่งนาที เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ เหลือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด อ่าออกซิเจนผมเหลือ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เจ็ดสิบสี่ นะครับ เจ็ดสิบสาม ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่าเชื่อถือได้นะครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ แล้วแต่นะมันขึ้นลงแล้วแต่จังหวะนะครับ ก็สรุปนะครับ Pulse Oximeter นี่ก็คือเป็นเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วนะครับ โดยปุ่มนี้นะครับผมลืมบอกไปนะครับ ปุ่ม power นะครับ สามารถกดเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ หมุนได้หมุนหน้าจะฟลิปหน้าจอได้กลับได้นะครับ กดจนฝั่งที่เราวัดนะฮะโอเค นิ้วที่แนะนำให้วัดนะครับ ก็มีอยู่สองนิ้วก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับสองนิ้ว แล้วก็เล็บนะครับ โดยตัวเล็บเนี่ยห้ามใส่เล็บปลอมนะครับ ห้ามทาสีเล็บหรือน้ำยาเคมีต่างๆนะครับ ก่อนวัดต้องทำการทำความสะอาดนิ้วให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเครื่องจะอ่านค่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกนะครับว่าลำแสงเขาจะไม่สามารถยิงผ่านพวกนั้นได้นะครับ เดี๋ยวผมลองวัดนิ้วชี้อีกที อ่า ตอนนี้เครื่องเริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวเราลองกดชีพจร อ่า ไม่มีชีพจรครับ เครื่องจะวัดไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ปล่อย อ่า ครับ เขาจะวัดจากชีพจร เดี๋ยวรอดูสักครู่ เก้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับ อุปกรณ์หรือเครื่องมือเล็กๆ เครื่องนี้นะครับ ควรมีไว้ติดบ้านช่วงนี้นะครับ เผื่อว่าโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยมีความหนาแน่นสูงนะครับ เผื่อเราจะเอามาวิเคราะห์หรือตรวจสอบตัวเองก่อนนะครับ ว่าเรามีอาการเหนื่อยหอบหรืออะไรพวกนี้นะครับ หายใจไม่ทั่วท้อง ก็ลองวัดดูว่ามันเกิดจากการหายใจหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบห้า นะครับ ก็ควรไปพบแพทย์นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ Pulse Oximeter นะครับ เครื่องราคาหลักร้อยแต่คุณภาพสุดยอดมากครับ ก็สามารถวัดปริมาณออกซิเจนได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ